นี่
สวัสดีสองสาว <laughs> กับยายแตนจ้า ยายแต่ก็มา
สวัสดีค่ะเป็นว่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้วันว่าง อ้าย คายออกลูกคายออก เอาไอ้ลูกยังไงลูกข่อยยังไปกินก้านมันน่ะนี่
ค่ะ
<laughs> เอาไหนให้แม่ เอาเออเอาเม็ดให้เอาเม็ดให้กินเม็ดลูกกินเม็ดหนูอย่ากิน
ไม่ค่ะไม่กิน
จังสั่นมัน
ลูกขา
แชร์ให้แล้วนะนะป๊อปมาแล้วนะป๊อปนะป๊อปว่าคนสวย
มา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  มาลูกมา
สวัสดีค่ะ อารีนพัดมาแล้วจ้า
อืม
จะเอ๋เต้าแฝดจะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ ใครพูด อ่า อ่า
อ๋อนี่เหรอ
นอกจากมะเขือเทศแล้วหนูก็ชอบกินผลไม้ทุกอย่างนะคะ
ฝักบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวยายต้อยส่งไอ้นั้นมาให้กินวันนี้ส่ง เงาะกับ มังคุดมาให้หนูนะคะ อืม จอบได้คลิปร้านหน่อย <laughs> ร้านหน่อยบดบดตื่นร้านหน่อยหัวตะตื่นนี่
ความบันเทิง อาจ้าจ้ากินเอาเอาเอาลูกเอา เออ ความบันเทิง อืมค่ะค่ะ อาป้าป๋าป๋า เก่งจังเลย ไหนลูก อืม ฮะ ปูชิเทียด จ้า อันเมลอนอันนั้นเมลอน เราต้องเปิดเพลงให้เด็ก
เปิดแล้วเขาไม่ดูหรอกเขาเขาดูทุกวันแล้วเขาเบื่อแล้ว
เหรอ เขาเบื่อแล้วเหรอ
ใช่ มีแต่ยายนี่แหละดูละคร
แต่ความบันเทิงเกิดขึ้นแล้ว
คือว่าแกะเปียกออกแกะแล้วค่ะที่เขาเล่นแล้วค่ะตอนเนี้ย
เอาเล่นค่ะ
เขากินอิ่มแล้วตอนนี้เขาเล่นแล้ว เพื่อนเขาก็ไงไงไงออกเขาก็ฮุกจักเอาเปียกออกความได้เขากินท่าไหน
อันอันอันปอกอันมีในเขาก็กินเขาต้องแบ่งสีเขาไม่กิน
อืม
จ๋าอุ้ยเก่งจังเลย ความบันเทิง
เย่มาแล้วคนมา มาแล้วต้าแฝดมาแล้วมึงเจ้าเบิ้งผิวลูกข่อยเลย
อืม
ไหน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 คนนี้คนไหน
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือใครโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะมาอยากมาดูน้ำอยากมาเบิ้งพี่
อืม วันนี้ก็ไปขึ้นขี้สิ้นอุตส่าห์กัน
เพชรลามาแล้วยายเพชรลามาแล้ว ท่านสอทอมาหาหลานจ้า
ค่ะ
พอพอหัวตะว่างโอ้ยเอามือออกจากอันนี้ข่อยแน่หญิง มือออกจากอันนี้นิ่ง
ไม่ใช่ว่าง
นิ่งนิ่งนิ่งสาเหตุที่ใส่บ่ได้
ต้องหอบใส่ค่ะลูก
คนนี้ สวัสดีค่ะ นี่น้องเพชรค่ะ
กินแล้วเราก็เก็บลูกแล้วก็ไปปีนบันได
มา
เออไปปีนบันไดนะลูกไปปีนบันได
มา
เสร็จแล้วเราอิ่มแล้วเราก็เก็บลูกอ่า
มา มอม
ไปไปปีนบันไดลูกไปปีนบันได
ที่บันได
จ้า
แบบบันไดตรงไปแบบแบบ
แค่แม่มา
ก็จะต่อไปคนนี้
เอาลูกอ่ะ โอ้นี่เหรอลูก
เขามาเขากล่องน้ำซื่อๆติดตามคุณยายและน้องเพชรน้องพลอยตลอดขอบคุณค่ะ แวะมาดูหลานค่ะสวัสดีตอนเที่ยงนะคะ กินข้าวเที่ยงหรือยังเอ่ย ยายเอาบักฮุงมาพร้อมกสิฟานบักฮุงแล้วยายบีฟานให้แล้วกสิ ตำถึงกับ
จ้าจ้าจ้า
ไก่โอ้อะไรติดแก้มโอ้ยอิ่มจนซอดแก้มโอ้ยอิ่มจนซอดแก้มนะจ๊ะ
เดี๋ยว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 เอามาให้ใหม่
ผิวสวยเหมือนแม่แอนนะจ้า พิมรดา มือว่างสิพาน้องไปหามาเลยจ้าพี่เพชรลา เอ้า
ไหนลูกไหน
เทใหม่เอาใหม่เอาใส่ใหม่
เออเอาใส่ใหม่ลูกเอาใส่ไม้บัดนี้ เอาใส่ใหม่
เอาตาลากรถอีกแล้วต ตาคัดรถ หน้าที่ตาก็คือทำความสะอาดรถให้ลูก
โอ้เก็บใส่กันตึ้ง
ให้หลานนะคะ แซ่บปอจ้าบีบีวะป้าบีบีบอกว่าแซ่บปอจ้า
พี่ไปส่งมีหน้าแล้ว
อ๋อนี่ป้าบีบีคอน
โอบอ
อ๋อบีบีโอ้คนเปิดเทอมเหรอ
เดี๋ยวเพิ่มมาส่งมื่อนี้เราไปวันที่สามของนั้นนะ
เด้ อ่า
จ้า เอามาใส่นี่ลูกมาใส่นี่เลย เก็บใส่นี้เลยลูกเก็บใส่
กดให้อย่างเดียวขอบคุณค่ะ จิ๊บอ๋อมาให้ยายกินอ๋อให้ยายเดี๋ยวลูกแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยแกะให้ยายหน่อยแกะให้หน่อยค่ะแกะให้ยายหน่อยเอาแกะให้หน่อย
แกให้ยายเร็วๆ
แกะให้หน่อยค่ะ
ต่อไปนี้เป็นความบันเทิงเล่นค่ะกินเรียบร้อยแล้ว
อืมดอกไม้เห็นดอกไม้ไหมลูก
ไหนดอกไม้
ดอกไม้
อะไรนี่นมเหรอโอ้ยนมอีกแล้วลูก มา สองขวดเลยมามา มายายไปให้ เอาไหม
ต้องให้กินข้าวก่อนยาย
กินข้าวก่อนเลยกินข้าวกับไก่ก่อนเลย กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนก็กินนม
อืม อย่าอย่ากินนมอีกปะจ้า <laughs> บอกยายแตวไปให้ไปเอามาเลยจ้าเขาบอก <laughs> ไป
เดี๋ยวยายไปมาให้มาเอากวดมากวดมาเร็วๆยายจะ
เอาขวดนั้นมาเอามาให้ยาย
เอามาให้ยายยายจะปานมมาให้เร็วๆ
อ่ะเอาขวดมาให้ยายก่อน
เอากวดมาลูกเอากวดมา ไม่เอาไม่เอาต้องถือมาให้ยายก่อนเร็วๆเอากวดมาเร็วๆจ้าเร็วๆเอากวดมายายจะปานมให้
จ้าเขาบอกให้ไปเอา ไปเอานมมาให้ เนื้อ
ใครจะเอานมเอากวดมาให้ยายเร็วๆเอาไหม
ไอ
เอามาเอากวดมาให้ยายยายจะปานมให้มามามาเร็วๆเอามามาเอามาให้ยายก่อนเร็วๆลุกขึ้นมาให้ยายก่อนเร็วคนเก่งของยายเร็วๆหนึ่งสองสามใครจะเอามาเนาะเนาะ
แซ่บบอคือฮอต ติดฮอตแก้ม ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้รู้อ๋อให้ยายโอ้
มาว้ายายเก่งจังเลยเดี๋ยวยายปนมมาให้มา
ยยายอุ้ยขอบคุณค่ะ จ้าเดี๋ยวหนูนอนนอนรอเดี๋ยวหนูนอนรอคุณอ่ะอุ้ยหนูรอนะคะ
นอน นอนรอลูก
คนนั้นน่ะน้องเพชรอืมตอนนั้นตอนนั้นน้องเพชรยุคเก้าโลสามขีดน้องพลอยจะเก้าโลห้าแต่ตอนที่ไปฉีดวัคซีนตอนที่แล้วนี่ พี่พลอยเนี่ยจะอ่าสิบจุดหนึ่งสิบโลหนึ่งขีด คนนั้นอยู่ประมาณเก้าโลแปด ตอนนี้สงสัยสูสีกันแล้วพี่น้องนี่นี่เบิ้งบ่ออกแล้วนี่พูดน่ะ บีแข้งนี่ บีแข้งนี่โตละโลแล้วนี่ ตอนเช้าก็ให้กินข้าวต้ม ให้กินเองนะคะแต่ตอนเที่ยงนี่จะป้อนอยู่ อืม ป้าป้า ครับ กระต่ายกระต่ายลูกกระต่าย เบื้องหนังลุงกระต่าย ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ตาเรียก นู่นตาเรียกนู่นตาขี่ม้าอยู่นู่น หุ่นข้างนอก ประตูนู่น นู่นอยู่ประตูนู่น ตาเรียกอยู่ประตูนู่น ฮะ อืม ตาขี่ม้าน่ะ
ไปไปไปนอน
ตาจ๋า ตาจ๋า
นอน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 
เฮ้ยจ้า